สวัสดีทุกคนนะคะ กราบสวัสดีทุกการรับชมช่อง LifeStyleBy ตุ๊ก สวัสดีพ่อตู้แม่ตู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องอีแม่ คลิปนี้มาค่ะ เรามาทำความรู้จักธนบัตรฉบับละ20 บาทที่ถืออยู่ในมือนี่แหละนะคะใครมีใครยังเก็บไว้บ้าง ธนบัตร 20 บาทนะใครยังเก็บธนบัตรฉบับละ 20 บาทแบบ 12 นี้ไว้บ้างนะคะใครมีพิมพ์มีนะคะ เก็บไว้เยอะไหมอ่ะ ด้านหลังก็จะเป็นพระเจ้าตากสินมหาราชทรงม้านะนี่นะคะ เราจะพาไปหาความรู้เล็กๆน้อยๆเผื่อท่านที่ยังไม่ทราบ หรือว่าท่านที่ยังทราบแล้ว หรือว่าท่านที่ทราบแล้ว เผื่อท่านที่ยังไม่ทราบ หรือว่าท่านที่ทราบแล้ว เอาดีๆ ก็เผื่อใครที่ยังไม่ทราบ หรือว่าเผื่อใครที่ทราบแล้วก็คือธนบัตรที่ใช้หนี้ได้ตามกฎหมาย บางคนก็อาจจะรู้ว่าธนบัตรที่ใช้หนี้ได้ตามกฎหมายธรรมดาแค่นั้นไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะแมนบอนะคือกันนี่แหละ ออกมาใช้ก็ใช้ไปนะคะไม่ได้สังเกตอะไรมากมายนะ สังเกตด้านหน้าไหม สังเกตด้านหลังไหมว่ามีอะไรประมาณนี้นะจ๊ะนะมีใครสังเกตบ้างอะสังเกตด้านหน้าสังเกตด้านหลังนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมฉายาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะ ทรงเครื่องแบบจอมทัพนะคะด้านหลังก็จะเป็นด้านหลังด้านหลังด้านหลังของธนบัตรจะเป็นภาพพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงม้าศึกพร้อมทหารคู่พระทัยทั้งสี่คือเซียงเงิน หลวงพิชัยอาสา หลวงลาดเสนา และหลวงพรมเสนาประดิษฐานณสวนสาธารณะทุ่งนาเชย อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี พระบรมราชานุสาวรีย์นี้ เป็นอนุสันที่พระองค์ทรงนำไพร่พลตีฝ่าล้อมของกองทัพพม่า ที่ยกมาล้อมกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพ.ศ. 2310 เมื่อตีฝ่าล้อมออกไปได้ ก็มุ่งหน้าไปยังเมืองจันทบุรีเพื่อใช้เป็นฐานที่มั่นในการกอบกู้บ้านเมือง และทรงสามารถกระทำได้สำเร็จหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาแก่พม่าเพียง 7 เดือน แล้วทราบหรือไม่ว่า เนี่ยนะคะทหารทั้งสี่นะทหาร ทั้งสี่ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่อยู่ในใบละ20 บาทนี้คือ มือซ้ายที่ถือดาบอยู่ในมือ อยู่ในฝักดาบนะคะนี่นะมือซ้ายนี่นะมือซ้ายนะคะ มือซ้ายที่ถือดาบอยู่ในฝักดาบมือขวาชี้ไปข้างหน้าคือพญาเสียเงินนี่นะคะ ใช่ไหมนี่นะ แบมือไม่ถือดาบคือหลวงพิชัยอาสานี่นะคะ นี่นะแบมือไม่ถือดาบนะ แล้วก็มือขวาถือปืนแอบอยู่ข้างอาชาคือหลวงเสนานี่นะคะ แล้วก็นี่นะชักดาบเตรียมสู้เหลียวระวังหลังคือหลวงพรมเสนานี่นะคะ นี่นะเห็นไหม เห็นไหมน่าจะเห็นนะคะ น่าจะเห็นนะมือซ้ายถือดาบ มือซ้ายถือดาบนะมือซ้ายเห็นไหมคะ มือซ้ายถือดาบ ธนบัตร20 บาทแบบ12นี้ถูกประกาศออกใช้เมื่อวันที่2 พฤศจิกายน 2524 และเริ่มจำหน่าย แรก เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2524 ส่วนข้อมูลอ้างอิงก็มาจากราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 98 ตอนที่ 182 ฉบับพิเศษหน้า 3 วันที่ 3 พฤศจิกายน 2528 ค่ะส่วน ธนบัตรแบบ 12 นะคะที่ถืออยู่นี่แหละ เป็นธนบัตรที่ออกใช้ในช่วงรัชกาลที่ 9 นะมีภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่ 9 ก็ด้านหน้านี่แหละนะคะที่ถืออยู่แล้วก็ภาพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงม้า ด้านหลังนี่นะ ส่วนราคานะคะราคาที่นะคะเขาประเมินราคาที่เขาว่าสูงๆแพงๆอ่ะนะธนบัตรแบบ12สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะอาจมีราคาสูงกว่าหน้าบัตรนะคะหน้าบัตร20 บาทก็อาจจะมีราคาสูงกว่านะคะอาจจะ ที่เป็นเลขสวยนะอาจจะ20อาจจะ120ประมาณนี้นะคะปัจจัยที่มีผลต่อราคานะส่วนปัจจัยที่มีผลต่อราคาก็ราคาซื้อขายธนบัตรขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นสภาพของธนบัตร ผ่านการใช้งานชำรุดหรือว่าความหายากอันนี้ก็หาง่ายๆนะคะไม่ได้มีความหายากแต่ประการใดนะที่ใช้ตามท้องตลาดนี่แหละนะคะที่เขาซื้อราคาแพงๆนะก็อาจจะมีในเรื่องของ เงื่อนไขบางอย่างที่เขารับซื้อนะคะของความหายากของธนบัตรเอ่ยนะคะลายเซ็นบนธนบัตรตรงนี้นะ ลายเซ็นนะคะ แล้วก็ความต้องการของนักสะสม นักสะสมเขาต้องการความยากของอาจจะมีเลขตรงนี้ อาจจะมีลายเซ็นตรงนี้ อาจจะมีลายเซ็นผู้ว่าการธนาคาร อาจจะมีลายเซ็น รัฐมนตรีกระทรวงการคลังที่เขาต้องการนะคะ สามารถศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับธนบัตรแบบต่างๆ รวมถึงราคาก็ได้จากเว็บไซต์หรือว่าแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวกับธนบัตร แล้วก็ของสะสมของนักสะสมนะคะ นี่คือนะคะใครที่หยิบยกมานะเล่านะ คร่าวๆให้ ได้หลายท่านได้หายสงสัยกันนะคะว่าเขารับซื้อราคาแพงๆเนี่ยจริงหรือเปล่าเนี่ยก็จริงนะคะ แต่นักสะสมเขาอยากจะได้ลายเซ็นของผู้ว่าการธนาคารนะของรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะคะหรือว่าอาจจะมีอะไรที่นะคะมันพิเศษนะเงื่อนไขของแต่ละนักสะสมที่เขารับซื้อก็มีแตกต่างกันไปนะคะฉะนั้นนะฟังคลิปให้จบดีๆแล้วกันนะคะว่าเขารับซื้ออย่างไรอะไรอย่างไรก็หาตามได้นะคะตามเว็บไซต์ต่างๆแล้วกันนะคะทีนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ